ณรงค์พล Motor ซ่อมมอไซค์สวัสดี ครับ วันนี้มี Wave 125 ไฟเลี้ยวบังลม โช้คคดมาครับ เจ้าของรถถามว่า เย็นนี้เสร็จไหมครับช่าง ผมเหลียวดูนาฬิกาแล้วโหผม ร้องจากเลยอ่ะ เจ้าของรถก็ย้ำอีกทีว่า พรุ่งนี้ผมไม่มีรถไปทำงานนะครับช่าง โอ้โห อย่างนั้นมันก็ต้องเสร็จแล้วล่ะ งั้นเดี๋ยว เราไปดูกัน ว่า จะเริ่มยังไงดี งานดัดโช้ค-แผงคอ จริงๆแล้วอ่ะ ที่มันช้า รื้อชุดสีนี่แหละ แต่เจ้าของรถคันนี้ เหมือนจะรู้ใจช่าง รื้อชุดสีมาให้ในส่วนที่จำเป็นต้องรื้อมาแล้ว งั้นเดี๋ยว เรา มาเริ่มกันเลยดีกว่า ขั้นตอนแรกผมก็ถอดล้อหน้า ถอดบังโคลนหน้าท่อนหน้า ท่อนหลัง แต่ว่าพอถอดออกมาแล้วเนี่ย น็อตล็อก โช้คอ่ะ คันเนี้ยมันมีมาข้างละตัวเดียวเอง ผมก็เลยจำเป็นจะต้อง ตาบเกลียวอีกข้างละตัวครับแล้วก็ใส่น็อตล็อกโช้คเป็นข้างละสองตัว เขาใส่มาข้างละตัว อีกข้างละตัวที่ไม่ได้ใส่มา มันก็สนิมมันกินมันตันหมดแล้วรูอะทรายมันดินฟุกฝุ่นมันเข้าทรายเข้าอะไรเงี้ย ก็เลยต้องตามเกลียวใหม่ เพื่อจะให้มันง่าย ต่อการใส่น็อต อย่างนั้นมัน ใส่น็อตมันจะฝืนอะมันจะปีนเกลียวมันจะแบบมันยังไงมันจะ แน่นมันจะใส่ยาก ก็เลยทำเกลียวใหม่ทั้งสองตัวเลย อันนี้ผมทำกับรถเลยนะครับไม่ได้ หรือออกมาทำข้างนอก เพราะว่า ผมไม่มีเครื่องมือจับเนาะ อยู่กับรถมันก็ไม่ต้องจับนะแล้วก็ทำกับรถได้เลย เมื่อเราทำเกลียวแล้วก็ ถอดแฮนด์ออก แล้วก็เดี๋ยวเอา น็อตล็อก แผงคอบนออก ทีนี้เราก็จะได้ โช้คแผงคอออกมาแล้ว เมื่อเรา ได้ โช้คแผงคอออกมาแล้ว ทีนี้เราก็ มาถึงขั้นตอนการดัด เดี๋ยวเรามาดูวิธีการดัดกันดีกว่านะครับ สำหรับขั้นตอนการดัดโช้คแผงคอ ขั้นตอนแรกเราก็ดัดหยาบก่อนครับ ดัดหยาบหมายความว่าเรา ยังไม่ต้องใช้เครื่องมือวัดนะครับ เราดูด้วยสายตาก่อนว่ามันไปทางไหน มันเอียงซ้ายเราก็ดัดไปทางขวา มันเอียงลงล่าง <coughs> เราก็ดัดขึ้นบน ครับดูด้วยสายตาก่อน ยังไม่ต้องใช้เครื่องมือไม่ต้องใช้ฉากไม่ต้องใช้เวอร์เนียร์ไม่ต้องใช้แรงวัดเลยครับ การดัดหยาบเราจะ <coughs> ใช้เล็งเอาครับใช้กะใช้ประมาณเอา ดูแบบ อย่าให้มัน ค้านสายตาเราอะครับ เมื่อใกล้จะได้แล้วเราก็ใช้เหล็กแป๊บอะครับมาวัดแนวแกนโช้คแกนแผงคอ ครับเพื่อจะ ข้ามขั้นตอนจากการดัดหยาบ ไปสู่ขั้นตอนการดัดละเอียดครับ เราจะดัดเก็บละเอียดเราก็ต้องรู้ครับว่ามันเอียงซ้ายมันเอียงขวา ทีนี้เราต้องใช้เครื่องมือวัดแล้วครับ เครื่องมือวัดมันจะบอกเราว่า เราจะต้องดัดไปทางไหน พอเราเริ่มใช้เครื่องมือวัดคือก็ มันสิ้นสุดขั้นตอนการดัดหยาบมาแล้วนะครับ เราก็เข้าสู่ขั้นตอนการดัดละเอียดการเก็บละเอียดครับ ตอนนี้เช็คดูแล้ว มัน โช้คมันหุบเกินไปเราก็ต้องจับทางหน่อย วิธีการจับทางก็ ทำแบบนี้ครับ แต่อย่ากดแรงนะครับ เดี๋ยวมันกระเด็นตีมาตีตัวเราได้ครับ เมื่อเรากดแล้วเราก็มาวัดดูที่เรากดไปกี่เนี้ย มันไปมาหรือเปล่า มันไปตามที่เราต้องการให้มันไปหรือเปล่า หรือว่ากดแล้วมันอยู่ที่เก่า ถ้ายังไม่พอก็กดซ้ำได้อีกครับ เมื่อเรา ดัดแล้วเราต้องคอยเช็คครับทีนี้ครับ ว่ามันไปตามที่เราดัดหรือเปล่า แต่ว่าอันเนี้ยมันได้เลย เรามาลองรีเช็ครอบสุดท้ายกันเลย อันนี้มันฟุกเอาง่ายๆครับ ทำปุ๊บได้ปั๊บเลย ได้ฉากได้ระนาบ ได้เวอร์เนียร์ รีเช็คครั้งสุดท้ายครับก่อนจะไปประกอบ ป่ะเดี๋ยวเราไปประกอบกันต่อ เดี๋ยวลูกค้ารีบเอารถไม่ทัน ในการประกอบ โช้คแผงคอ ขั้นตอนแรกของผมก็คือผมจะ ใส่จระบีแล้วก็ เปลี่ยนลูกปืนคอใหม่ แต่คันนี้เจ้าของไม่ได้สั่งเปลี่ยนถ้วยคอ แต่สำหรับผม ไม่ว่าเจ้าของรถจะเปลี่ยนถ้วยคอหรือไม่เปลี่ยนถ้วยคอผมจะเปลี่ยนลูกปืนคอให้ทุกคันนะครับ ถ้าผมเป็นคนรื้อทำ เมื่อเปลี่ยน ลูกปืนอาจจะระบีเปลี่ยนลูกปืนคอ ล่างบนแล้ว ก็ใส่ น็อต ล็อกแผงคอบนได้เลยครับ ขั้นตอนเนี้ย เราจะต้อง ตั้งความฝืด ของแผงคอครับคือ ตั้ง ขันน็อตล็อกอะตั้งน็อตล็อกแผงคอบนนะ ตั้งให้มันพอดีเลยครับก่อนจะยกแฮนด์เข้าใส่ครับ เพราะถ้าเกิดเราไปตั้งทีหลังมันก็ตั้งได้อยู่นะครับแต่มันจะเสียเวลาเรา ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ประกอบ แฮนด์แล้วโช้คแผงคอแล้ว ก็เหลือบังโกล หน้าท่อนหลัง บังโกลหน้าท่อนหน้า แล้วก็ล้อพวกปั๊มดิสจะพวกล้อพวกปั๊มดิสเบรกหน้า แล้วก็เช็คระบบเบรกดูว่ามันเป็นยังไงเพราะเราถอดเบรกออก ไม่มีอะไรแล้วครับ จบแล้วครับที่เหลือก็คือรอดูผลงานว่า ล้อหน้ากับบังโคลนหน้ามันตรงกันหรือเปล่า แล้วก็ลองไป ขับขี่ดู แต่ว่าคันนี้ผมไม่ได้ไปขับขี่ดูเพราะว่า จานดิสเบรกหน้ามันคดมาก แล้วเจ้าของก็ ยังไม่เปลี่ยนเจ้าของบอกว่าที่บ้านมีจานดิสอยู่อันหนึ่ง เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนเอง เป็นว่าผมก็เลยไม่ได้เปลี่ยนจานดิสให้ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันว่ามันเป็นยังไงบ้าง ก็ พอใช้ได้อยู่เหมือนกันครับ พอจะตรงอยู่บ้างครับ วันนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอ การดัดโช้คแผงคอ wave125i ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณ ครับ สวัสดีครับ